วันนี้ที่แผนกไม่มีคนไข้ฉุกเฉินเข้ามานะคะ ทุกคนก็เลยได้อยู่เฝ้าตึกนะคะ ทั้งสองวันเลยนะ เป็นผู้ช่วยห้องผ่าตัดนะคะ นอกจากจะทำที่ห้องผ่าแล้วเนี่ยเราต้องทำที่ห้องส่งเครื่องมือด้วยนะคะ ทุกคนก็คือการเอาเครื่องมือมาล้างทำความสะอาดอบนึ่งฆ่าเชื้อนั่นเองนะคะ บางส่วนเราก็ส่งไปที่แผนกใหญ่นะคะ ทุกคน สรุปวันนี้ก็เลยได้เป็น steriltekniker จำเป็นนะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากทำงานโรงพยาบาล แต่ว่าไม่ชอบเลือดไม่ชอบแบบดูแลคนไข้อะไรเงี้ยเราก็สามารถไปทำที่แผนกส่งเครื่องมือได้นะคะทุกคน ก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลการเรียนนะคะ ก็เข้าไปดูที่ Yrkeshögskolan ได้นะคะ มันจะเรียนประมาณปีครึ่งนะคะ เรียนทางไกลนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ คือค่าเทอมไม่ต้องเสียนะคะ แล้วก็ยืมเงินเรียนได้ด้วยนะคะทุกคน นั่นแหละเนาะ แล้วก็วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะ แล้วก็พักผ่อนกันเยอะๆนะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย